ถ้าที่พรรคภูมิใจไทยกับทำเนียบรัฐบาลถูกมองว่าคึกคักนะคะ เพราะว่ารัฐบาลใหม่กำลังเริ่มทำงาน ก็ต้องขอแนะนำให้คอการเมืองค่ะ โปรดโฟกัสมุมการเมืองนะคะ กลับไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ในวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมนี้ค่ะ เพราะว่าวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมนี้คือวันเกิดปีที่ 68 ของคุณเนวินชิดชอบ ผู้นำทางจิตวิญญาณตัวจริงของพรรคภูมิใจไทย แม้ที่ผ่านมาค่ะคุณเนวินเองเขาจะโลโปรไฟล์ในทางการเมือง แต่ทุกคนย่อมรู้ดีว่าทุกการขับเคลื่อนของพรรคภูมิใจไทย ตลอดจนที่มาที่ไปการตั้งรัฐบาลใหม่อนุทินหนึ่งรอบนี้ ก็ล้วนมาจากบ้านใหญ่บุรีรัมย์ทั้งสิ้นค่ะ สำหรับในวันเกิดปีที่ 68 ของคุณเนวินรอบนี้นะคะ ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่พรรคสีน้ำเงินค่ะ พลิกเกมกลับมาเป็นฝ่ายกุมอำนาจรัฐ พรรคได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และที่สำคัญค่ะ เชื่อว่าในวันเสาร์นี้ค่ะ ถนนทุกสายจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปค่ะ เมื่อวันเกิดของคุณเนวินนะคะ เมื่อปี 2567 ค่ะ ในวันนั้นค่ะ คุณเนวินนะคะ เขาได้ผูกสายสิญจน์ที่ข้อมือให้กับคุณอนุทิน พร้อมกับอวยพรให้ค่ะ บอกว่าผูกให้เป็นนายก ผูกให้ยิ่งใหญ่ ผูกให้แข็งแรง และขอให้สมหวัง ซึ่งในวันนั้นนะคะ คุณอนุทินยังเป็นรองนายกรัฐมนตรี และยังเป็นมท.1 ค่ะ ร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย แต่วันนี้สถานะของพรรคภูมิใจไทยเปลี่ยน สถานะของคุณอนุทินก็เปลี่ยนค่ะ คุณอนุทินคือนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ทำให้หลายคนนะคะ เมื่อนึกย้อนกลับไป แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณเนวินค่ะ เหมือนมีวาจาสิทธิ์และในวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมนี้นะคะ เมื่อดูกำหนดการของนายกอนุทินค่ะ เขามีกำหนดการที่จะนำรัฐมนตรีลงพื้นที่พบปะประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลตลาดนิคมปราสาท อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ตามกำหนดการแล้วนะคะ ก็ไม่ปรากฏว่าคุณอนุทินค่ะจะไปร่วมงานวันเกิดของคุณเนวินหรือไม่ แต่น่าสนใจว่างานวันเกิดของคุณเนวินปีนี้ค่ะ นอกจากจะมีประชาชนมีข้าราชการนะคะ ไปร่วมอวยพรแล้ว ยังต้องติดตามด้วยว่าน่าจะมีนักการเมืองจากหลายพรรคการเมือง รวมถึงกลุ่มการเมืองค่ะ น่าจะใช้โอกาสนี้ไปเปิดตัวต่อคิวเข้าแถว รอเข้าเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยอีกด้วยค่ะ ภาพของบิ๊กเนมทางการเมืองในวันนี้นะคะ ที่ต่างอยู่เบื้องหลังทุกการต่อสู้ทุกการขับเคลื่อนของพรรคใหญ่ค่ะ โดยเฉพาะจากค่ายสีน้ำเงินและก็ค่ายสีแดง ระหว่างคุณเนวินกับคุณทักษิณอาจจะมีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้วค่ะ เมื่อวันเกิดปีนี้สำหรับคุณเนวินเองค่ะ เขามีความสำเร็จด้วยกันหลายเรื่อง พรรคการเมืองที่อยู่ในมือเขาก็สามารถเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล และที่สำคัญค่ะลูกชายของคุณเนวินยังได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีด้วยค่ะ แต่ขณะที่คุณทักษิณชินวัตรเอง วันนี้เขายังอยู่ในเรือนจำและก็ยังคงยื่นเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นครั้งที่2ซึ่งยังต้องติดตามค่ะว่าในวันที่ 6 ตุลาคมนี้ เรื่องที่คุณทักษิณเสนอไปจะถูกตีตกหรือไม่ เพราะวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นสายตรงมาจากบ้านใหญ่บุรีรัมย์ซึ่งก็เป็นศัตรูของคุณทักษิณเองนั่นแหละค่ะ